เข้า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 ครับแล้วก็สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ BNN SPIN วันนี้ผมก็มาอยู่ใน Playlist นะครับ กับเกม Emperor Flower นะครับ จากค่าย พี จี มันอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับ ก็เลยลองมาเล่นเกมแนวแนวนี้ดูสักหน่อยนะครับสำหรับกลุ่ม bonus time นะครับ ก็จะทำการแจ้งเกมนะครับ เพื่อนๆว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ แต่มันไม่การันตีการจ่ายนะครับ ว่าจะจ่ายมากจ่ายน้อยก็อยู่ที่ดวงของทุกท่านแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มครับเพื่อนๆ ไปครับ วันนี้เมียหลวงเมียน้อย จะเจอกันไหมนะครับ ไปลุย เอาทุนมาที่ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวจัดกันที่ bet สี่จุดห้า ไหม หก สี่จุดห้า ไปก่อนครับ ไล่ไปก่อนนะ ไปครับ เกมนี้สัญลักษณ์มันใหญ่นะครับ อืม scatter สองตัว ยังไงเพื่อน สี่สิบบาท ท่านอ๋องและนางสนมนะครับ กับพระมเหสีของเขา ยังไงเพื่อน เล่นไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้าแล้วเพื่อน เข้าจริงๆ <laughs> มันเข้าจริงๆ ผมก็พูดไปงั้นนะมันเข้าจริงๆ เอาเอาเอา มาเร็วอย่างนี้จะแจกไหมไปดูกันครับ
เป็น เป็นสมุดไหมโอ้ยเลย โอ้ เป็นสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ยังไงเพื่อน กล่องข้าว กล่องข้าวไหมกล่องข้าวไหมโอ้ย ไม่ได้ทีอย่างเงี้ย ว้าวไปฮะ แดงแดงมา แดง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 มา แดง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 อ่ะได้ไปฮะ แดงแดงไปฮะ ก้อนโตไปครับ จังหวะนี้ เก้าสิบบาทนะครับ ต่อฮะ ต่อ สมุดไหมสมุด สมุด สมุด สมุดไว้ก็ได้ โอ้โห เป็นตัวแดงอีก ถ้าสมุดเราได้ถึงข้างหลังเลยนะเพื่อน ยังไงเพื่อน เมียน้อย เมียน้อย อยู่ไหน เมียน้อย นี่ไงเมียน้อย สวย หกสิบบาท หน้าตาจิ้มลิ้มใช่ สมุด โอ้ได้สีฟ้าไปนะครับ เพ่ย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 ไหมโอ้เพ่ยเพ่ยนะครับจังหวะนี้เจ็ดสิบห้าบาท มีแต่ตัวสัญลักษณ์ถูกๆอะ ได้สีฟ้าไปครับ ยังไงเพื่อนขอหน่อยขอหน่อยสมุดไหมโอ้สีแดง พระมเหสีมาเลยมาโอ้โหไม่มานะครับ โอ้ยสมุดก็ว่าวไปฮะ จังหวะนี้สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ
ไปฮะ ขยับเป็ด เจ็ดจุดห้า แล้วกันครับ ลองเล่นแบบ มีจุดห้าดูนะครับ เผื่อมันจะ เป็น Easter egg ของเกมนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็มั่ว ยังไงเพื่อน อืม scatter สองตัว เงียบไปแล้วฮะ มาดูอีกสักห้าสิบบาทนะครับ แต่เมื่อกี้วายมันมาไวไป เอ้ยไม่ใช่วาย scatter นะครับ มาอีกไหม มาเถอะ เข้าเลยไหม โอ้ย จังหวะนี้ก้อนโตไปฮะ พระมเหสีของเรา นะครับ เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ สองร้อย
Wow.
สองร้อยนะครับ แพงครับ ตัวแพงอยู่อะ ยังไงเพื่อน ต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ย อย่าเพิ่งเลย โอ้ย มาหน่อย โอ้โห มันหยุดแบบนี้ได้เหรอ ยังไงเพื่อน ขอหน่อย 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 เอ้ย เลย โอ้โห เลยอ่ะ มันเหมือนจะเข้าง่ายอยู่นะเพื่อนนะ เกมนี้นะ แต่แค่เหมือนเหมือนนะ เดี๋ยวผมขยับเป็ดหน่อยแล้วกัน สิบจุดห้า แล้วกันครับ จะเท่าทุนแล้วนะ หรือมันแพ้ออโต้ สิบหมุนไป อืม ออโต้จ่ายดีจังเลย อีกสักรอบมาเพื่อนมา เบ็ดสิบของเรานะครับ จะได้ใช้งานไหม scatter มันล่อจังเลย เท่าทุนแล้วเพื่อน อุ้ยสองตัว เบ็ดสิบน่าจะไม่มา สิบสามแล้วกันครับ อือหือ สองตัวอีกแล้ว ยังไงเพื่อน มาเลย มาเลยเถอะ มาเลยเถอะ โอ้ย ยังก่อน ใครที่ได้แล้วก็เลิกได้เลยนะครับ ไม่ต้องตามผมนะ ผมมันต้องเจ็บก่อนอะ มันถึงจะเลิกนะครับ <laughs> เข้า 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 โอ้ย ตาลาย อ้าว เรียบร้อย ยังไง โอ้ย เกือบหมด ไป
จัดหนักมาเลยเพื่อนกล่องข้าวมา ต้องอย่างนั้น ร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ เมียน้อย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 โอ้ได้สมุดไปฮะร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ เมียน้อยเอาเมียหลวงเมียหลวงขอเมียหลวงหน่อยเมียหลวงโอ้ได้เมียน้อย ไม่เป็นไรฮะร้อยแปดสิบบาทนะครับ สมุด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 โอ้ได้สัญลักษณ์สีฟ้าไปครับ แต่ไม่ถึงข้างหลังฮะ ยังไงเพื่อนสมุดหน่อยเร็วโอ้ยกล่องข้าวว้าวไปดิฮะ ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเอาได้วายไหมครับจังหวะนี้ครับก้อนโตไปฮะ เข้าหน้าเข้าหลังนะครับ เท่าไหร่ฮะสี่ร้อยยี่สิบบาท ต้องอย่างนั้น ไว้นี่แพงมากเลยนะครับ กล่องข้าวอีกหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ร้อยยี่สิบแปดบาท ยังไงยังไงเพื่อนยังไงโอ้ยสีแดง เขียวมาเขียวมาขอเขียวหน่อยมา เขียวจริงๆนะครับสมุดเขียว ฉากสีเขียวเลย โอ้ยเพ่ยๆมาเอ้ยไม่ใช่เพ่ยๆเมียน้อย <laughs> สรรหาตั้งชื่อเขาเนาะหนึ่งพันห้าสิบเก้าบาท
แม่ สวยจริงๆครับ เมียน้อยสวยจริงๆ <laughs> ก็เอาทุนมาที่ห้าร้อยนะครับ ก็บวกกลับไปที่หนึ่งพัน สามร้อยหกสิบสี่บาทนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกมนี้มันก็เข้าดีอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็มาลองดูนะครับ ลองตามๆดูนะครับ ก็ลองเล่นนอกกระแสดูมั่งครับ ไอ้พวกแมวพวกสาวถ้ำอะไรพวกนี้ มันกินผมไปเยอะแล้วผมก็เลยลองมาเล่นเกมแนวๆนี้ดูมั่ง มันก็ได้อยู่ครับ มันพอได้อยู่นะเพื่อนๆนะ มันไม่จำเป็นต้องไปพวกเกมเมกะเวนะครับ เกมสไตล์นี้ก็จ่ายดีอยู่นะครับเพื่อนๆ อาจจะดูอัตราการจ่ายมันนะครับ นี่ฮะ วาย แพงอยู่นะครับ มาเหสี เพ่ยเพ่ยเมียน้อยนะครับ <laughs> นะครับตัวนี้ นะฮะ scatter สามตัว รายการจ่าย สามสิบ รายการจ่ายครับ ก็ประมาณนี้ ครับ ก็วันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม Bonus Time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ แล้วก็จะแนะนำเกมดีๆแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ และในกลุ่มก็ยังมีกิจกรรมด้วยนะครับ แจกทุกอาทิตย์นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ BNN SPIN ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เมียน้อยบ๊ายบายพอดีเลย บ๊ายบาย <laughs>